สวัสดีครับ เรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะครับ อย่างเช่น โรคเกี่ยวกับภูมิแพ้ตัวเองนะครับ ที่รับประทานยา Methotrexate หรือยา Prednisolone นะครับ ยา Prednisolone เนี่ยถ้าทานห้าเม็ดขึ้นไปนะครับ หลังฉีดวัคซีนแล้วต้องหยุดยานะครับ แล้วก็ Methotrexate ก็หยุดยาไปอย่างละหนึ่งอาทิตย์นะฮะแล้วก็กลับมาทานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่ รับทานยาสองตัวนี้อยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเอามาพูดแค่สองตัวนี้ก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับเบาหวานความดันไม่ต้องหยุดยานะครับ ต้องทานเป็นปกตินั่นนะครับผม แล้วก็ฉีดวัคซีนก็ต้องดูอาการนะครับว่ามีอาการข้างเคียงอะไรไหมนะครับ ภายในหนึ่งวันมีอาการไหมหนึ่งอาทิตย์มีอาการไหมนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็คนที่ฉีดวัคซีนโควิดนะครับป้องกันโควิดจะต้องห่างจากวัคซีนไข้หวัดใหญ่ อย่างน้อยสี่อาทิตย์นะครับหรือหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าถ้าจะให้ดีก็ฉีดอันใดอันหนึ่งให้มันเสร็จไปก่อนนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็อาจจะ ฉีดไข้หวัดใหญ่ก่อนนะครับ แล้วก็รอฉีด ป้องกันโควิดหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ได้คิวแล้วเนี่ยครับก็ ฉีดตามระยะเวลานะอย่างเช่นโควิดเนี่ย ป้องกันโควิดเนี่ยต้องฉีดให้เสร็จ หนึ่งเดือนนะครับ อย่างซีโนแวคเขาให้ฉีดสองเข็มก็ นับจากเข็มที่สองไปอีกหนึ่งเดือนถึงจะฉีดป้องกันไข้หวัดใหญ่ได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังติดตามวางยา ชาแนล นะครับ แล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ทาง Facebook ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จากวันที่เคยมาพบมาเจอกัน จากวันที่เคยมีรักและทำดีให้กัน และจากวันที่ต่างเคยร่วมทุกข์และร่วมสุข จากวันที่มีรอยยิ้มเคยดีใจเคยร้องไห้ แล้ววันหนึ่งถึงวันเธอจากไป จากกันไปอย่างง่ายดายไม่มีคำเอ่ยลาไม่มีน้ำใจ ทุกสิ่งที่เคยร่วมทาง กลับมากลายเป็นแค่ฝันไป ทุกสิ่งที่เคยร่วมใจ จะลืมไปให้หมด สิ้นกัน จาก วันที่เคยหกล้มและสมสาร ต่างคนช่วยกันจุดแขนประคองคอฝ่าฟัน คงหมดกันเพียงเท่านี้ความรักเอาใจใส่